เฮ้ย ได้เฉยเลย
กูบอกแล้วไอ้เฮียมึงบอกแล้วไม่มีมึงบ้า
ใช้ได้เลยว่ะ มึงหัวฉลาดมากเลยนะ มอสมึงไอ้เหี้ยสุดๆแล้วอ่ะ
สุดอะ
ใช้ได้เลยเพื่อน ไอ้เหี้ยแม่งบอกมีสายแม่งโดดน้ำมานั่งหน่อยเดี๋ยวตัดเลย
นี่ครับอีเป็ด
ไปแล้ว
หมายคล้องครับข้างทางเลาะตีเลาะไม้เดียวเองครับไม้อันตัวนี้ ตัวเล็กตัวน้อยด้วยผมครับอีเป็ด โคตรฟินครับ